สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกุมทุกท่านนี้เป็นคลิปของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ต้องบอกงี้นิดนึงนะครับว่าชาวราศีกุมหลายๆคนนะครับร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่หลายคนนะครับต้องซ่อมรถซ่อมบ้านนะฉะนั้นขอฝากเตือนชาวราศีกุมนะครับในปี 64 ตลอดปีเลยนะหลายๆคนจะต้องดูดีๆนะครับในเรื่องของการทำประกันรถนะครับใครที่ขับรถขับลาอยู่หรืออย่างไรอยู่ซอแนะนำเลยนะครับปี 64 นี้ซื้อประกันรถเถอะจะประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 ซื้อเอาไว้เถอะนะครับเพราะมันมีกลิ่นไอของการเกิดอุบัติเหตุหรือมีกลิ่นไอของการซ่อมรถซ่อมบ้านนะฉะนั้นไปดูในตรงส่วนของเรื่องเงินเงินทองทองกับของชาวราศีกุมกันนิดนึงถามว่าดาวการเงินของชาวราศีกุมนะครับในช่วงของต้นปีอย่างนี้ถือว่ามีการทำองศาที่ไม่น่าพึงพอใจต้องเน้นนะฮะไม่น่าพึงพอใจฉะนั้นชาวราศีกุมหลายๆคนนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังในยุคโควิดอย่างนี้หลายๆคนต้องเอาเงินเก็บเงินก้อนหรือเงินซุกเงินซ่อนนะครับเอามากินมาใช้เอาเงิน reserve ที่กะว่าจะซื้อนู่นจะเก็บไว้ซื้อนี่นะครับเลยต้องเอามาใช้จ่ายในยุคโควิดอย่างนี้ก็เห็นใจแต่จะบอกชาวราศีกุมไว้นิดนึงนะครับข่าวดีกำลังจะมาอีกเดือน2เดือนข้างหน้าฉะนั้นอดทนอดกั้นอีกนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกุมเป็นกำลังใจให้จริงๆในยุคโควิดอย่างนี้ซอต้องบอกเลยว่าซอเข้าใจนะครับว่าคุณอยู่ในสถานการณ์อย่างไรทีนี้ไปดูในตรงส่วนของเรื่อง ของการงานกันนิดนึงนะครับในตรงส่วนของดาวการงานของชาวราศีกุมมันมีอานิสงส์ทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบเพราะว่าชาวราศีกุมนั้นนะครับในเรื่องของการงานยังมีอานิสงส์ที่ดีด้วยกำลังดาวที่ดูน่าสนใจแต่หลายๆคนนะครับถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบหรือแม้แต่จะต้องตกงาน นะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป มีความน่ากังวลใจสูงฉะนั้นชาวราศีกุมหลายๆคนนะครับทำงานอย่างรอบคอบทำงานอย่างมีความตั้งอกตั้งใจและทุ่มเทนะครับกอดงานไว้ให้แน่นๆแต่ก็อย่างว่านะครับในยุคโควิดอย่างนี้กอดงานยังไงมันบางทีโรงงานมันก็ปิดตัวฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับในปลายเดือนกุมภาพันธ์คงต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการงานที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องของการงานฉะนั้นฟังแล้วในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีกุมดูจะปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่พอสมควรแต่หลายๆคนก็โชคดีนะครับได้ตกงานจากที่หนึ่งแล้วไปได้งานอีกที่หนึ่งก็ยินดีด้วยทีนี้ไปมองในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีกุมกันนิดนึงองศาดาวในช่วงต้นเดือนนั้นถือว่าองศาดาวไม่ดีนะครับถึงจะไปเกาะเกี่ยวกับดาวศุภเคราะห์อย่างไรก็ตามแต่มันก็มีดาวบาปเคราะห์เข้ามาทำมุมลวกฉะนั้นชาวราศีกุมนะครับในเรื่องของความรักความใคร่ก็คงต้องบอกว่า อาจจะมีเงื่อนไขของเวลาและสถานที่ที่อาจจะได้คุยได้พูดจาได้เจรจากับคนรักน้อยลงหรืออาจจะกุ้มมากจนพูดไม่ออกและเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ก็อาจจะกระทบกระเทือนในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ พอคล้อยหลังนะฮะจากกลางเดือนไปแล้วนะครับชาวราศีกุมในเรื่องของความรักความใคร่ก็จะดูดีขึ้นนะครับเพราะคนรักหรือแฟนนั้นจะเข้ามาดูแลและเข้ามา support คุณได้มากขึ้นหรือมาเอาใจใส่คุณได้มากขึ้นฉะนั้นนะครับก็ยังไม่เป็นไรนะครับยังมีคนรักคอยให้กำลังใจกับเราอยู่ฉะนั้นชาวราศีกุมก็ต้องบอกว่าอดทนอดกลั้นและต่อสู้ในยุคโควิดอย่างนี้อีกไม่กี่เดือนคุณจะมีข่าวดีซ้อบอกคุณได้แค่นี้ฉะนั้นในช่วงต้นปีอย่างนี้อดทนอดกลั้นไปก่อนพอมองในตรงส่วนของคนโสดนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุม นั้นมีโอกาสไหมที่จะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเจอไหมที่ จะเจอคนถูกอกถูกใจบอกว่ามีโอกาสอยู่พอสมควรฉะนั้นนะครับชาวราศีกุมหลายๆคนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะพบรักนะฮะในทางอินเทอร์เน็ตหรือในทางโลกโซเชียลได้หรือไม่บอกว่าได้นะครับฉะนั้นก็ อาจจะคุยแชทกับคนไปเรื่อยๆนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเองสำหรับคนโสดแต่ถามใจซ้อนนะครับสำหรับคนโสดของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีแรกนี้โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ซ้อต้องบอกว่า ใจเย็นๆทำใจร่มๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนขอให้โชคดี